ห่านอียิปต์ครับเพื่อนๆดูดิดูดิดูสีมันดิตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้โผล่หัวมาแล้วเจ้าเปาเอาอาหารให้ฉันกินหน่อยสิ เฮ้ยเจ้าเปาไซเรนเฮดกระสือมาแล้วเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วไปไปไปมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนครับ
สวัสดีครับวันนี้ดัก
วันนี้เราอยู่กันที่เดี๋ยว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 
ที่ดักเลน
โอเคครับวันนี้เรากลับมาที่ดักแลนด์อีกครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเจ้าเปาอ่ะเคยมาที่นี่แล้วนะแต่ว่าคราวที่แล้วอ่ะ
โอ้โห
เรายังเดินไม่ทั่วครับนี่เดี๋ยววันนี้คือเมื่อวันนั้นอ่ะเจ้าเปาไม่ได้ถ่ายโซนนี้ครับเพื่อนๆนี่เฮ้ยมีไก่ป๊อกอะแล้วก็มีลูกมันด้วยนะเนี่ยดูดิ ลูกมันเดินกันให้เพียบเลยอะ เจ้าไก่น้อยกระป๊อกกระป๊อกตัวเล็กมากเลยอะนี่นี่นี่สัญลักษณ์ของดักแลนด์ครับเพื่อนๆดูดูดูนะเป็ดตัวใหญ่มันเริ่มเทิมเลยอะ ว้าโคตรเท่เลยอะไปเดี๋ยวจะให้เจ้าเปาพาเพื่อนๆไปดูนกยูงก่อนนะครับ คือว่าวันนั้นอะเราไม่ได้ดูนกยูงครับนี่อันนี้จะมีกรงไก่หลายอันเลยนะครับ นะอันนี้กรงไก่ตอกครับนี่เห็นไหม นี่แล้วก็มีนกยูงนะ อันนี้เป็นนกยูงสีขาวครับว้าว ส่วนตรงนี้เมื่อวันนั้นอะเราไม่ดูนี่นะห่านหัวสิงโต นี่มาดูดิ โอ้ หัวมันใหญ่มากเลยเจ้าเปาดูดิโอ้โห ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆ
แต่มันไม่
นี่อันนี้ห่านโทเล้าครับ ไหนดูหน้าดูหน้า
ดูมันเหมือนห่านเปล่ามากกว่านะ
หรอแต่ว่าสีมันไม่เหมือนนะ เฮ้ย ไก่ตอกฟักไข่ อยู่ในนั้นสองตัว
เยอะ เยอะจังเลย
เออไข่เพียบเลยอ่ะเพื่อนๆ
เออรู้ว่ามันจะทำไมว่าไข่มันจะเยอะที่สุดอะ
ใช่ใช่โอ้ยอันนี้เป็ดทำไมมีหัวอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
ดู
<laughs>
ปอดูหัวเป็ดดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อก่อนดูชื่อโอ้เป็ดหัวจุกครับเพื่อนๆ <laughs> ดูดู มันหัวจุกจริงๆนะเพื่อนๆดูดิ
นางไปดูสิ
<laughs> โอเคโอเคไปดูตัวถัดไปครับ อ่าตัวถัดไปอันนี้เป็นเป็ดนะเดี๋ยวดูชื่อก่อน นะครับ เป็ดแมลลาดครับ
นางอีกอ่ะ
นี่นี่เป็ดแมลลาดเออก็น่ารักนะ เยอะเลยอ่ะดูดิเฮ้ยมีลูกมันด้วยกระเป๋าดู
โอ้เป็นเป็ดสีเหลืองอะ
<laughs> ใช่เหมือนในเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่เลยครับ อ้าวแล้วพวกนี้ก็เดินตามเรามาครับ
อันเนี้ย
ห่านอียิปต์ครับเพื่อนๆดูดิดูดิดูสีมันดิ
มันเหมือนอียิปต์จริงอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อียิปต์
โอเคโอเคไปไปดูต่อไปดูต่อ
แล้วเนี่ยทำไมเยอะจังเลยอะ
นี่อันนี้เป็ดไข่ของคุณยาย หอมโอ้ เยอะมากเฮ้ยแล้วเขามีอาหารให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราดูสัตว์ครบแล้วนะเจ้าเปาก็ จะกลับไปเดินเอาจักรยานตัวเองครับ เออมีนกยุงหลุดออกมาตรงนี้ตัวหนึ่งนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าอ๋อ อันนี้อันนี้คือนกยุงอินเดียครับเนี่ย มีป้ายบอกตรงนี้ครับ นะแล้วก็ไก่บาม่าครับ อยู่ข้างใน
แล้วไอ้นี่ยัง
อันนี้เป็ดเทศอันนี้เป็ดเทศเนี่ยหัวมันเป็นแบบนี้ครับอันนี้อุ้ยเดี๋ยวตกใจตกใจเพราะนึกว่ามันจะจิกนึกว่ามันจะจิกเราเดี๋ยวเราไปโซนด้านในกันครับ เฮ้ เฮ้ยเจ้าเปาไซเรนเฮดกระสือมาแล้วเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว ไปไปไปมันตามมาแล้วมันตามมา โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปโซนเนี่ยเออเขาจริงๆเขามีโซนบ่อทรายด้วยนะแต่เดี๋ยวเจ้าเปาจะพาเลาะไปตาม ซุ้มก่อนนะเมื่อวันนั้นเจ้าเปาก็พาเลาะไปแล้วรอบหนึ่งนะเพื่อนๆเนี่ย ขับรถไปตามซุ้มได้ครับ อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้มีสะพานใหม่นะมีนกฟลามิงโก้เมื่อคราวที่แล้วเรามาตรงนี้ยังไม่มีเลยนี่เดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปดูสัตว์อีกแล้วครับเพราะเมื่อคราวที่แล้วเราก็มา มีคนมารอเจ้าเปาอยู่ตรงนี้ดู
แกะหนูยังจำไม่ได้ทำไมยังไม่ได้
ใช่โอ้มันสู้กันมันสู้กันครับ รอบนี้มีสัตว์ใหม่เพื่อนๆ ไปดูไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามเจ้าเปาไปครับคราวที่แล้วเรามาไม่มีนะ นี่อันนี้ก็ไก่ชิกกี้เนาะมีแพะแคระอยู่ตรงนี้ นี่ครับแล้วก็มีนี่นกกระจอกเทศอ่ะ เฮ้ย จริงๆเลยนกกระจอกเทศของจริงเลยอะ ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
กระต่าย
ใช่ใช่อันนี้เข้าไปเลี้ยงได้นะเข้าไปเลี้ยงกระต่ายได้ครับเมื่อคราวที่แล้วเราไม่ได้เข้าไปเลี้ยงหรอกเราเราเลี้ยงด้านนอกครับ เทศตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้โผล่หัวมาแล้วเจ้าเปาเอาอาหารให้ฉันกินหน่อยสิ มันมองเราแล้ว เพื่อนๆอยู่ห่างๆนิดนึงนะเพราะว่ามันก็จะจิกแรงด้วยเหมือนกัน
เอามาได้ไงตัวใหญ่มากเลยนะ
<laughs> เนี่ยเจ้าเปาดูนกกระจอกเทศเพลินเลยอะดูดิเพื่อนๆที่เรามาตรงเนี้ยมันจะเป็นฟาร์มแพะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเอาแพะสองตัวมาอยู่ในนี้แล้ว แล้วข้างในก็ยังมีเป็ดอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ก็จะเป็นพวกนกยุงครับ เป็นพ่อพันธุ์นกยุงเดี๋ยวเจ้าเปาก็ได้อาหารปลาแล้วทีนี้อาหารสัตว์จะถูกมากเลยนะแค่สิบบาทเอง นี่ปะเปิดเปิดได้ไหม ว้าวโห ให้อาหารปลาครับ อุ้ย มาแล้วมาแล้ว เต็มเลยอุ้ยมีปลาก็มีปลาสวายตัวใหญ่อะเพื่อนๆ
ป้าสวรรค์นายถ่ายดูหน่อย
นี่นี่นี่มาดูตรงนี้ดิปากมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวดูพ่อส่งให้ดูนะ นี่ดูดิ โอ้
ถ่ายรูปให้หนูดูหน่อยสิ
ย ได้ได้ได้ตัวใหญ่มาก โอ้ โหใหญ่มากอะ ยังกับปลาฉลามเลยดูสามตัวเลยอะ โอ้
เราไปยังสัตว์กัน
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงสัตว์กันครับตอนนี้
วันนี้เราจะเลี้ยงกระต่ายในน้ำเลย
หรอขอให้เข้าไปหรอ ไม่รู้มันก็ไม่รู้ว่าเข้าได้เปล่า
เราไปเลย
อ่ะไปดูไปดูระวังนกกระจอกเทศนะ นี่กระต่ายในนี้เพียบเลยนะเพื่อนๆดูเจ้าเปานั่งบนบ้านกระต่ายเลยครับ นี่ดูเจ้าเปานั่งเลี้ยงอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆ ไปดูดูดูมันตอมเจ้าเปาแล้ว เอออ้าวอ้าวกินเจ้าเปาเลย เจ้าเปาเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย ตัวนู้นกินไหม ใช่ใช่มันน่าจะอิ่มลูกอ่ะตัวนี้กินนี่นี่นี่มันกินแล้วตัวเอาไหนไหนไหนเอาตัวตาแดงเนี่ยตัวตาแดงเปาเลี้ยงให้ดูหน่อย
กิน แต่พ่อเอาใส่มือเดี๋ยวหนูให้พ่อยัง
เดี๋ยวมันกัดมือพ่อดิ
ไม่กัดหรอกน่ารักกระต่ายที่น่ะ
อ๋ออ่ะโอเคโอเคอ่ะกินไหม เฮ้ยกินด้วยกินด้วย เออมันไม่มันไม่กัดพ่อเลยอ่ะ กินไหมตัวนั้นกินไหม เลี้ยงเม็ดเดียวเองเหรอ
สองเม็ด
อ๋อให้สองเม็ดเองอะ นี่นี่ฝั่งนี้เต็มเลยเจ้าเปา
นี้มันคง
อันนี้นี่กินไหม กินไหม เจ้าเปา โอ้ย ฉันยังเคี้ยวอยู่เลยเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะกินเฮ้ย เฮ้ยมีตัวเล็กมีตัวเล็กเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเปาจะตามไปหาตัวเล็กดูว่าตัวเล็กกินไหม โอ้ไม่กินหนีหนีนี่ตัวเล็กนิดเดียวลูก <laughs> ตามตามตัวเล็กตามตัวเล็ก ตามตัวเล็กตามตัวเล็ก เอาวิ่งตามตัวเล็กไปแล้วครับเจ้าเปา เลี้ยงอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยมันกินที่มือเลยนะเนี่ยดูดิ มันกินที่มือเจ้าเปาเลยอ้าวเขินกล้องแล้วเราอะ
เงียบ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 
เงียบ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 
โดบอกแล้ว
อร่อยมากเลยเจ้าเปา
บอกแล้วว่ากินที่มือ
ใช่ดิ